วันนี้น้องๆสามารถหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้อย่างรวดเร็วได้ไหมคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ถ้าเกิดเราจะหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสต้องใช้สูตรอะไรคะ พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสต้องจำให้ชัดว่าด้านคูณด้าน ดังนั้นเราต้องใช้
สองร้อยเอ็ดคูณสองร้อยเอ็ดใช่ไหมครับครูดาว นี่ครับกระดาษทด
ไม่ต้องใช้ค่ะ เรามาดูวิธีกันเลย และนี่ก็คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สองร้อยเอ็ด คูณกับ สองร้อยเอ็ด ใช่ไหมคะ คือเราจะแบ่งรูปค่ะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สองร้อย คูณกับ สองร้อย นะคะ ด้านละ สองร้อย มันก็จะอยู่ภายในของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สองร้อยเอ็ด นะคะ คุณเราก็จะแบ่งแล้วมันก็จะเหลือเศษนะคะ เศษก็คือ หนึ่ง กับ สองร้อย นะคะ หนึ่ง กับ สองร้อย นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ หนึ่งคูณหนึ่ง นั่นเอง สองร้อยคูณหนึ่ง นะคะ แบ่งได้เป็นสองรูป แล้วก็หนึ่งคูณหนึ่ง แบ่งได้เป็นหนึ่งรูปนะคะ คุณเราก็จะเอา สองร้อยคูณสองร้อย ก็จะได้เป็น สี่หมื่น นะคะ สองร้อยคูณหนึ่ง มีสองรูปใช่ไหมคะ สองร้อยคูณหนึ่ง ได้ สองร้อย สองร้อยคูณหนึ่ง ได้ สองร้อย นะคะ รวมกันก็เลยเป็น สี่ร้อย และอีกรูปหนึ่งก็คือ หนึ่งคูณหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่ง เท่ากับหนึ่ง ก็จะได้เป็น สี่หมื่น บวก สี่ร้อย บวกหนึ่ง ก็จะได้เป็น สี่หมื่นสี่ร้อยเอ็ด ตารางหน่วยนั่นเองค่ะ ในการแก้โจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์ไม่ได้มีเพียงวิธีการเดียวเท่านั้น เราสามารถหาวิธีการที่แตกต่างกัน เพื่อที่จะได้เห็นโลกของคณิตศาสตร์ที่กว้างมากขึ้นค่ะ